มามา ล็อบบี้นี้กี่คนเนี่ย
อยู่ไหนครับ หลายคนครับ
อ๋อกูรู้แล้วโอเค มาหาห้องที่ไม่มีคน
ก็ยังดีกว่าคนหลายใจครับ
อุ้ย
อุ้ย
ยอด
<laughs> อุ้ย
อ้าว
เอาละครับก็ต้องขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะทุยเอาใหม่ดิ สวัสดีครับผมบีมมี่ซีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเซิร์ฟ Hypixel นะครับ อยู่กันในมินิเกมที่มีชื่อว่า Bedwars นะครับ เฮตอนนี้ของผม part ที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ของคุณเสือ part ที่เท่าไหร่ครับ
สิบสามมั้ง
สิบสาม มั้ง มั้งมั้งมั้งโอเค ไปเดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ
มั้งมั้งมั้ง
น้องแน็กนะครับ ไปเดี๋ยวจะมาเล่นกับเรา
เออ
เราชื่อเหมือนกันด้วยนะ
อ่า
<laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน
มึงกดแท็บดูดิ
เออ ไม่เหมือน ไม่เหมือน อ๋อ ไม่เหมือนสีก็ยังไม่เหมือนเลย
<laughs> ไม่เป็นไม่ต้องพูดเป็นช่องชื่อแบรนด์ไว้ <laughs> ไอ้ด่านที่มันมีฐานด้านล่างที่กูตกลงไปแล้วไม่ตกอ่ะ
อ่าฮะ
ตกเหมือนไม่ตก
สีเขียวนะครับ จังหวะนี้ด่านนี้ อย่าลืมถ่ายปกนะเว้ย ปกเอาไว้ขึ้นคลิปอะ
ต้องถ่ายด้วยเหรอ
ถ่าย ถ้าถ่ายกด เอฟ สิบสอง อะ
ไม่ได้ลงรีเพลย์
ฟังก์ชัน เอฟ สิบสองก็ได้
โอ้
ผมคุมเตียงเหมือนเดิม
เวเดฟ ใครใครใครกัน
ผมครับ ผมครับ อ้าว ใครวะ โหล
เราต้อง
เสร็จยัง
ซื้ออะไรก่อนวะ
เอาการให้เสร็จดิ
ตายแล้ว ไม่คือต้องซื้ออะไรก่อนตอนนี้
อ้าว อ้าว ทำไมมันการอย่างงี้วะ ใครกันเตียงอะ
เอ่อ
แล้วไหนเตียงไหนอะไรอะ กูไม่รู้อะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย แบบ มันทำไมมันการแปลกๆวะ อันนี้ใครกัน แน็กปะ
มั้ง
ไม่รู้ ของมันไม่พอดิ ตอนนี้ ขอไปเอาของมาก่อน อ๋อ ด่านนี้ คุณๆนะ
ไอ้ด่านที่ที่อ๋อไม่ใช่นี่หว่าไอ้ที่ตกแล้วมัน
ไอ้ด่านที่เตียงแตกป่ะด่านนี้ป่ะ คุณๆนะ
เออ
คล้ายๆกับด่านที่เป็นด่านเครนป่ะ
ใช่
ด่านก่อสร้างอะ ทรงคล้ายๆกันเลย
ไม่เชิงมันเหมือน
มันคุ้นๆว่ะ
บ้านที่ทำหลังคาจากฟางอะ
หรอ
<laughs>
รู้แต่ว่ารีบกันเตียงก่อนดีกว่า
เป็นเหมือน ไม่รู้ดิ เราก็เดาสถาปัตยกรรมแบบนี้ไม่ออก
อืม สถาปัตย์
เราต้องซื้ออะไรวะ
เสือถาปัดถาปัด
<laughs>
เรา เราต้องซื้อบล็อกต่อทางครับ
เอ่อ
เพื่อไปต่อตัว จะได้ไปถึงเขานะครับ จะได้ไปหาเขา แล้วก็โดนเขาบอกเลิกนะครับ
เฮ้ย ร่วง
แล้วก็อกหักครับ
โอ้
ไม่เกี่ยวครับ อะไรเนี่ย
เล่นมุกแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะมึงเอาไปดิ
โอ้โหพ่นออกมาทางจมูกด้วยนะครับ โอ้โห
ไม่ใช่จมูกเฮ้ย
อ๋อเหรอ ไม่ใช่จมูกเหรอ งั้นพ่นทางไหน ทางปากเหรอ
พ่นออกมาทางตา
พ่นออกมาทางรูขุมขน อะไรเนี่ยเอ่อเดี๋ยวดาบดาบดาบเจ็ดทองเหรอ อืม ชุดยี่สิบสี่ iron
ดาบอะไรอะ
เอา เดี๋ยวเอาทองเอา เอ้ย กล่องไปไหนวะ ฮัลโหล นี่ทองกับเหล็กไว้นี่นะ
กล่องเออเออแต่กล่องมันกล่องบั๊ก
กล่องไม้นะ เฮ้ย สีเขียวมาเอาสีตัวเองดีกว่า
อ๋อเอาระเบิดไปปาเลย
ตุ้ม
<chuckles> บึ้ม <chuckles> เฮียพิมพ์
มีคำคมป่ะ
คือเอมเมอรัลมันมีอุ้ย
เอ้า มาตอนไหนอะ เฮ้ย หายตัวมา
ไม่รู้
หายตัวมาป่ะ ไม่อะมันแอบเข้ามาตอนไหนไม่รู้ ไม่ได้เล่นนานผมก็ลืมๆเหมือนกันนะเนี่ย
มันมาสามตัวเลย อ้าวแล้วกูทิ้งเอมเมอรัลทำไม
ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้ว อีกทีนึง <laughs> ผมจะตายแล้วจริงๆเฮ้ย
แล้วเราทิ้งเอมเมอรัล
เหลืองมา เหลืองมาเหลืองมา
แล้ว
เหลืองมา อุ้ย แตก
ตายครับ
<laughs> แตกครับ รู้เรื่อง ผมนี่แตกคนแรกเลยครับ ในทีมเนี่ย
<chuckles> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เราสีอะไรนะ อันนี้สีสีแดงกับน้ำเงินกำลังใส่เดี่ยวดูสีเหลืองกำลังต่อบล็อกไปนะอันนี้อินเสิร์ตจากตรงกลาง
อ๋อมันเพื่อนนี่หว่า เราเราจะอยู่ <chuckles> ฝ่ายบอปะ
เออ เห็นเข้ากล้องเนี่ย
<chuckles> กูก็ไป
นี่ฟ้าผ่าฟ้าผ่า สีเหลืองเขากำลังเอ่อมาจากทาง อากาศนะครับ แล้วสีเหลืองกับสีทุยสีน้ำเงินกับสีแดงเขายืนทักทายกันนะครับเซฮายเขาไม่ลงไปตีกันครับ
อ่า
สีเหลืองกำลังลอยไปหลังสีน้ำเงิน
เพื่อน
ยังไงยังไง ยังไงข้างล่างใส่กันแล้วใส่กันมันมาก
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ไอ้น้ำเงินโดดลงข้างล่างเลยแต่ทิ้งของด้วยเมื่อกี้
ไปตีมึงปะ <chuckles> โอ
สีเหลืองมันยืนจ้องอยู่บนหัวนะ
้
เฮ้ยมีมีคนมีคนหายตัวครับ
เงียบ <chuckles>
มีคนหายตัว มีคนหายตัวทุบเตียงน้ำเงินแล้วครับ อย่างเนียน
เฮ้ยเตียงแดงแตกแล้วอุ้ยเตียงน้ำเงินเหลือเตียงน้ำเงินสี่อ่ะ
เรียบร้อยเอ้ยเตียงเตียงแดงเหรอ เตียงแดงเหรอ อ๋อ โอเค
แดงแตกแล้วเหลือสีน้ำเงิน
คุณว่าเตียงน้ำเงิน โอเค โอเค
แล้วคือสีน้ำเงินนี่ใครไปเล่นใครวะ เหลืองมึงทุบน้ำเงินดิมึงทุบเตียงกูแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหลืองเหลืองเหลือง
<chuckles>
พี วี พี ไม่เก่งนะ เท่าที่เราเท่าที่เราดูตอนนี้ แต่ครับ อือหือ
เอ้า
เพราะว่าเราจะเก็บ insert ไง
อ๋อเก็บ insert
เก็บ insert
insert เกมเนี่ยเหรอ insert เกม
ใช่ insert เกมตอนที่ โอ้โห อันนี้แม่งสอนแม่งสอนผู้เล่นเลย ตอนนี้นะครับ insert คุณเสือหน่อยครับว่าเขาทำอะไร ตอนนี้นะครับ
กำลัง
เขากำลังโยนทองทำไมวะนะ
อู้
อ๋อโยนกระจก
เหรียญทองอะไรกระจกเฮ้ย
เอาละ นี่เดี๋ยว ดูคนนี้นะครับเขาไปไหน คนนี้ใครวะ
คนนี้ทีมเราอีกคนนึงไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อไอ้นี่อีกคนนึง
แต่เราตามมันอย่างเดียวว่ามันดูเล่นเป็นอยู่อุ้ยเฮียเกือบร่วงร่วงเหรอ
เออ
โอ้ไม่นะแล้วกูต้องทำอะไรต่อเนี่ย เดี๋ยวลงตายเงี้ยเหรอหรือว่าไปไปเล่นกับสีน้ำเงิน เฮ้ยบลู
ตัวเตียงเตียงตรงนี้ก็แตกแล้วครับ
เฮ้ยสีน้ำเงิน
ไปคุณไปเลยครับ โหแสงแสบตามาก
โอ้โหสับ เฮ้ย
ผมเปิด shader ครับ เฮ้ย น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินต่อมา แตกไหม อ้าว มุมกล้องฮัลโหล
เฮ้ยร่วงร่วงมันร่วง
มันร่วงนะ มันร่วง ไหน
ใช่
อ่าเนี่ยนะ
มันร่วงเหมือนมะม่วงเลย
ร่วงปะร่วงแต่ตายปะ ไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย
นี่ไง
แต่มันเอาคืนกูละ
โอ้โหมันมัน มัน มัน
เออ
Game over ครับ
<chuckles>
โอ้โห
เฮ้ย
จบเลย
เอาไปกดชิปโอ้โหอืมโอ้โหอะไรเนี่ย
จีจีครับจีจี
กระตุกเลย
ได้แต้มม่วงด้วย
เมื่อกี้มังกร
ไปครับ ตาต่อไป เดี๋ยวอย่าลืมมาทวงรูปที่ผมนะครับ
มังกรมัน มัน
จะได้ส่งให้ตอนเล่นเสร็จอ่ะด่านเดิมเหรอ <laughs> แก้มือใหม่ดิ
เดี๋ยวนะ <chuckles> แก้มือด้วย <chuckles>
เออ เกมเลยอีกไหมเนี่ย
โอ้กดไปกดชิปไม่ถนัด
สีอะไรสีแดงครับวันนี้ แรงล้านเท่าครับ สีแดง อืม
มือไปกดมือไปโดนกดชิปอะเฮ้ยเมื่อกี้สีน้ำเงินชนะเออ <chuckles> เราไม่ได้อยู่สีน้ำเงิน <chuckles> เล่นมันก่อนไหม
ฝากกันเตียงดีๆหน่อยนะ
เล่นมันก่อนไหมสีน้ำเงิน <chuckles> Yellow is good
ตาเดียวกันเปล่า
สี
ไอ้ตาเมื่อกี้เปล่าหมายถึงทีมพวกนั้นอ่ะ
อืม อืมไม่รู้ดิเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ดิ เราสีแดง เราสีแดง
ไอ้เดี๋ยวนะเราทีมเดิมปะเนี่ยไอไอซอมบี้แรปเตอร์สามสองเนี่ยมันเล่นกับเราตาก่อนอ่ะ
ไม่ไม่ จริงดิ คนเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ใช่ไหม
เอ้ย น้ำเงินมา
ใช่ซอมบี้แรปเตอร์
กูจะเอาเพชร
ไอ้ซอมบี้แรปเตอร์มันทีมไหนวะ
มาเร็ว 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 <laughs> มันกันเตียงแล้ว กูตะเกียน เดี๋ยวเล่นมัน เข้าไปตบถึงในฐานเลย
<chuckles> อืม
<laughs> บันเทิงคอนเทนต์อีกอะ
<chuckles>
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกว่าได้เตียง <chuckles>
ไม่ได้เตียง ไม่ได้เตียง มันทุบก่อน เอ้ย มัน มันอุดก่อน มันอุดก่อน แล้วมันเห็นแล้ววิ่งไปไง มันกันด้วยไม้เหมือนกัน เหมือนเราเลย
มันมันกลับมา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 
ไปเลย ไม่ มันขโมย มัน มันได้ของก่อนเลยครับ มันก็เลยแบบฉวยโอกาสไงครับ งานนี้ อันแน่ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ อืม อ่า
เฮ้ยกลับ
ท่านแน่นั้นปะ
กลับกลับ
ที่ที่ม
กลับกลับ <chuckles>
ี ที่มีพี่คนนึงแล้วเขาขับรถมา อันแน่
เฮ้ยทำไมจอมันแปลกๆวะเออกูตาย
อะจอเป็นไร
มันดูเหมือนมันซูมเข้าไป
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่เหมือนแบบเหมือนโดนอะไรสักอย่างอะภายในเกมอะ
สเกลมันผิดไซส์เหรอ เอ่อ
โอ้โหเน็ต
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยกลับมา
ใครมันกันเตียงอย่างนี้วะ ผมไม่มีขวานด้วยประเด็น
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมได้สองสามคิว <chuckles>
เว้ย ตกใจ
เฮ้ยสามคิวตาเดียวเฮ้ยอ๋อสีแดงสีเรานี่หว่า
เฮ้ย น้ำเงิน น้ำเงิน
อ๋ออุ้ยร่วง <chuckles>
เอาเอาคุณปาใส่ใครอะครับ ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยสีน้ำเงินตายเฮ้ยเราแก้แค้นสีน้ำเงิน
เกิน โหดเกินนะครับ โหดเกิน
ตาก่อนสีน้ำเงินมาชนะไงตาก่อนน้ำเงินชนะไงเออตอนนี้เราเราต้องชนะ <chuckles>
โหดเกินไปแล้วครับคุณพี่ เอ้ย สีเหลืองมา เหลืองมาเหลืองมา
เฮ้ย
เหลืองมา
ไหน
<laughs> นั่นน่ะ ขวาเอ้ย
ไหน
ซ้าย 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 มาจริงมาจริงเหลืองมาแล้ว
อยู่เฮ้ยมันไม่เอ้ามันไม่ร่วงฆ่ามันหน่อยมันไม่ร่วงเมื่อกี้ตบมันไม่ตก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรมือ professional เลยอ่ะ
กำลังไปแป๊บนึง กำลัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เลย
ซอมบี้ฆ่าซอมบี้ฆ่าซอมบี้ raptor เหรอ
มันเหมือนมีคนโยนเหล็กมา
ใช่แถวแถวเนี้ย เสียงใครวะเสียงใครทุบอะไรอ๋อมันต่อทางเหรอเพื่อนเหรอ
มึงดูหน้าฐานดิ มึงมีไอ้นี่ปะ
เออมัน ต่อทางอยู่
อ่าไฟบอล
อ๋อบนหัว
เออมึงเอาไฟบอลอัดตูดมันดิ
no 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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยมันมามันมามัน
ตีมันดีตีมันดีไปเร็ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไม่ทันแล้วอุ้ยไม่มันตีไกลจังอะ
ปิงเปล่าน่าจะปิง
เฮ้ยไม่ไม่มันตี knockback โคตรไกลเลย
เออดาบแม่งอันนี้มากเลย เออเออว่ะไอมันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะตีรัวมากเลยเอ้ยด่านอะไรเนี่ยอ๋อด่านนี้
เก่ง
เลส
เฮ้ยด่าน
เลสเลส
ด่านอะไรวะ
เลสไลท์เหรอเออเลสถูกแล้วเลส
เลส
R A Z E เลส
เลส เหมือนตัวละครใน Valorant
ไม่รู้ผมไม่ได้เล่น
เลส เดียลิส
ไม่รู้ครับไม่รู้
อ๋อเออมึงไม่ได้เล่น
สองหนึ่งไป เอาอีกแล้ว
สามหาย
อ้าวก็ไม่ได้พูดไง
อ๋อแต่ว่าเสียงมันเบาลงนะเว้ยจะบอกให้
ทำไมอ่ะมันเบายังไงอ่ะ
มันไม่ของกูมันเบาให้เองเหมือน Discord จะเบาให้เอง
อ๋อ มันแตกเหรอ อ๋อเราเราเราเปิดระบบตัดเสียงไว้เราเปิดระบบตัดเสียงไว้
ไม่ไม่มัน อ๋อโอเคเราไป
เมื่อกี้ว่าจะซื้อบล็อกเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ผมทำอะไรครับคุณย้อนภาพไปดูดิ
เราต้องทำอะไรก่อนเนี่ย ไม่
ไปถึงย้อนไปดูเองเนี่ยผมงงอ๋อ
อ่า Discord จะเบาให้เอง
มันแตกเหรอ อ๋อเราเราเราเปิดระบบตัดเสียงไว้เราเปิดระบบตัดเสียงไว้
ไม่ไม่มัน
<laughs> ผมทำอะไรของผมไม่รู้
มันต้องกดหยุดอะก่อนอะ <laughs>
ไปทางนี้ได้ไหม
ไม่คือตอนเนี้ยเราคือเริ่มเกมมาเราไม่รู้ทำอะไร
เขียวไปกลางแล้วเขียวไปกลางแล้วเฮ้ย
ทำอะไร ฆ่ามันฆ่ามัน
พาดปิดได้ พาดปิดได้เร็วเร็วเร็วกันเตียงเร็วกันเตียงเร็วกันเตียงก่อนกันเตียงก่อน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ผมต่อไม่ค่อยเก่งนะมาช่วยต่อหน่อย พาดบิดไม่เป็น
ปึ๊บ
จะเล่นเก่งจะเล่นนานแค่ไหนก็ฟาสบิดไม่เป็นครับเพราะว่าไม่ได้ฝึก
โอ้มันไม่ต่ออะ เออกูตอบเตียงไม่เป็นละ
เฮ้ยอะไรกันน่ะฝั่งนั้นอะไรกันน่ะแดงอะไรกันแดงกับน้ำเงินนี่ไม่ถูกกันตลอดเลย
กันเตียงไม่เป็นละ อ๋อเฮ้ย อ๋อนั่นนั่นแดงกับเขียวนี่หว่า
เออ
กำลังจะร้องเพลง
แดงมันเป็นนักสู้ใช่ไหม เอ่อ
นี่
ฮิวพูมันใช้สามเม็ดใช่ไหม กลับไปก่อนดีกว่า
อืมไม่
สามมั้ง
เฮ้ย
ใช่ปะสามหรือสี่ ที่เป็นรูปเบียร์คอนนะ
ฮิวฮิวมันเป็นรูปเบคอนสามครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
สาม ตัว
ฮัลโหลมึงคือตัวอะไรเฮ้ย
ตัวลาวาป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อัพแล้วครับ โอ้โหใครกันเตียงวะ
โอ้มันไม่ต่ออ่ะ เออกูตอบเตียงไม่เป็นละ <laughs> ไม่ต้องถามกู
ทำไมมาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมึงกันซะโอ้โหไม่ให้วางแบบอันนี้เลยอะ
<laughs> อย่า อย่า อย่า
ยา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 
ไม่รู้ลืมวิธีการไปหมดแล้วไม่ได้นาน
อ๋อไม่ได้เล่นนาน อ้างป่ะครับ มันเป็นข้ออ้างเฮ้ย
ไม่ได้อ่ะ
หยิบดาบไม่ทันโอ้โหจบเลย หยิบดาบไม่ทันเนี่ยอ้าว
โอ้ยเอ้ยตีกันยังวะเฮ้ย
<laughs> ทำไมทำไมทำไมแบบว่าเออสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยวะ
เฮ้ย กำลังซื้อของอยู่ มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เฮ้ย
เก็บอินเสิร์ตก่อน
อ้าวล่วง
เอ้ยมันมีต้นคริสต์มาสบนหลังคาด้วยเหรอ
เออ
จังหวะนี้นะครับไปแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เออ
หลังเข้า
เฮ้ย
เออ
มันไอ้นี่จังวะ
เออ มันมันเล่นบ่อยไงเราไม่ได้เล่นบ่อยเราก็เลยรู้สึกไม่ชิน
โอ้โห รู้สึกกากพีพีมากเลย <laughs>
ไม่ได้เล่นนานๆมันจะลืมหมดเลย
โอ้ตอนนี้คงไม่ชนะแล้ว
ไม่เป็นไรแพ้แพ้อีกอย่างหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้โหพาราดอก โคตรมืดเลยด่านนี้
อืม มืดมืดเหมือนประเทศไทยเลยวะ
เฮ้ย มืด
อ๋อฟ้ามืดเปล่า
<laughs> เฮ้ยเมฆครึ้มเมฆครึ้ม
อ๋อเมฆครึ้ม พายุเข้า
<laughs> ฝนกำลังตก ใกล้ใกล้ช่วงเข้าหน้าหนาวไงมันจะมีฝน ระหว่างผลัดเปลี่ยนฤดูอ่ะเออ
อืม ด่านนี้เป็นด่านที่เข้าได้สองทางนะครับเตือนไว้ก่อนเลย
ใช่ไหมวะ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
อ่า อ้าวไอ้ซอมบี้นั่นหายไปไหนเนาะไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วเหรอ
ไปอยู่ทีมอื่นเปล่า อ๋อเปลี่ยนด่านแล้วมั้ง
ไม่ไม่มี น่าจะเจอด่านอื่นน่าจะแบบปวดหัวทีมเคียอะไรเนี่ย
เออ <laughs> แบบว่าหิวข้าวไป
<laughs>
โซยข้าวเปล่า
การเตียงดีกว่า
มีคนไปเอาเพชรก่อนผมอีกครับ เมื่อกี้นี้ เอาไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
เอ้ย
กันแบบนี้ปะวะแล้วเอาอะไรขอบรอบ
ทิ้ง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 ทำไมทิ้งของไม่ได้อะ <laughs> มันทิ้งของไม่ได้เหรอปกติมันต้องทิ้งของได้ดิ
กด
เอ้ยน้ำเงิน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 ฮัลโหลน้ำเงิน
เอ่อ เฮ้ยใครตัดหน้ากูเฮ้ย
ใครอ่ะอย่าให้รู้นะ
ใครตัดหน้ากู
ใครอ่ะอย่าให้รู้นะ ไม่เห็นเลยน้ำเงินฮัลโหลน้ำเงิน
เฮ้ยใครตัดหน้ากูเฮ้ย โอ้โห
บังเอิญปะบังเอิญปะ
กูกูกำลังขุดบล็อกอยู่แล้วแบบมีคนวิ่งตัดหน้ากู
เตียงเตียงแตกกี่ทีแล้วเนี่ยถามจริง
แย่มาก ไม่รู้ เล่นมากี่ตากี่ตา
ไอ้แน็กแตกเหรอไอ้แน็กแตก
<laughs> ตัดไปก่อนเพื่อนเลย
สภาพ เออ
ใครตัดหน้ากูเฮ้ย
ไปลินได้มาแล้วเอ้ย โหมึงล่อนี่หว่ามึงล่อให้ไปตกตกนี่หว่า
โอ้โหตีไกลมาก
อ้าวกระโดดลงเลย <laughs> ไม่กระโดดลงไปเองอันนั้นอ่ะ
ไม่กูตบมันตก ไม่กูตบมันตก
ไม่ไม่มันกระโดดอ่ะเสียงอะไรเอาเสียง
หรือเปล่า
fall damage เหรอ
เอ้ยสีเขียวมา
อืมอยู่ไม่เป็นสุขเลยเนาะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เมื่อกี้ฟ้ามันกระพริบอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ฟ้าผ่าไม่เมื่อกี้ฟ้ามันกระพริบไม่รู้เป็นไร
อ๋อ
เหมือนฟ้าผ่า
ฟ้าไม่เป็นใจเปล่า
ไม่รู้มืดมนขนาดเนี้ย
อืม
อาจจะใช่ก็ได้
ประเทศไทยเหรอที่มันมืดมนนะ
เฮ้ยเขามีการส่ง
ไม่โดน
อ่า ไอ ซี บี เอ็ม
อ้าว ไอ ซี บี เอ็ม นั่นข้ามทวีปครับโอ้โห พูดเสมือนจะส่ง
เอาก็ส่งข้ามทวีปไงเออ <chuckles> ส่งนิวเคลียร์ข้ามทวีปก็เหมือนส่งไง อ้าวอันนี้คืออะไร
ยืมท่านผู้นำเหรอครับ
อ๋อนี่คือกล่องเหรอเอ้ยนี่คือกล่องเหรอ <chuckles>
ไหนไหนกล่อง
กล่องนี่กล่อง
ไหนวะ ไหน
นี่นี่นี่
เอ้ยกล่องล่องหนวะอย่างชอบเลยวะ
<chuckles>
ไม่เก็บของแล้วสีเขียวมาเฮ้ย
มาทำไมไอ้บ้านนะเอ้ย
อ้าว อุ้ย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 ตกไหม
อ่ะลอง
ตกตก
ตกตกได้คิวได้ได้หนึ่งมาลอง
ว้าวเฮ้ยน้ำเงินมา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 ด้านขวา
เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อน
อ้าว
โอ้โหมันตีไกลมากไปจัดการมันเกือบ
ตายเหรอ อ้าวอุ้ยการเดียนด้วยน้องการเดียนเรามาจากไหนอะ
มึงรู้ไหมกูโดนอะไรมึงมึงรู้ไหมกูโดนอะไร
โดนระเบิด
ใช่แล้วกูก็ตาย
อนาถจังวะ
ครับ
นั่นไงกูว่าแล้วไม่น่าพูดเลย
มึงรู้ กูว่า
เออด่านนี้ก็ด่านนี้วะ
อ๋อ อ่าโอเคเหมือนมันอยากให้เราเล่นด่านเนี้ย
เออเกมมันอำนาจและโชคชะตาและอ่ามันอยากให้เราเล่นด่านนี้นะประสบพบเจอด่านด่านนี้ เอาเอาของมาก่อนดิเฮ้ย
เออ
<laughs> จะไปยังไง สิบ สิบห้าเดี๋ยวผมกันเตียงเองนะครับคุณไปเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทองมาด้วยเอาทองมาเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมกันเตียงเองไปไปไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
ซื้อไฟบอลก่อน <chuckles>
วิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจเตียงวิ่งไปเลย
เดี๋ยว
ขอกันขอกัน กันแบบเร่งด่วนก่อน
ระวังนะขึ้นดีหรือเปล่านะ
เอ้ยของหมดว่ะ ขอทองเอ้ยต้องใช้เหล็กนี่ว่ะ
โอ้โหสีเหลืองมันต่อ tower หรืออะไรนั่น
อุ้ย ยิงยิงไปแล้วกระสุนเขาเรียกอะไรขีปนาวุธข้ามทวีป
ไม่ได้
ไอ ซี บี เอ็ม
ไอ ซี บี เอ็ม
อืม
ช่วยด้วยไอสีเหลืองอยู่ฝั่งซ้ายระวังด้วยครับ
มันมันมีไอซีซีบีป่ะกับกับอะไรนะ ไอ ซี บี เอ็ม แล้วก็อะไรจำไม่ได้แล้วลืมหมดแล้ว
ไม่รู้
ลืมหมดแล้วจริงๆลืมจริงๆ
เฮ้ย ทดสอบ fast bridge แบบ แบบแบบยังไงไม่รู้ <chuckles>
กันสองชั้นกันเฮ้ยเราจำได้ป่าวกันเตียงด้วยกระจกอ่ะเออมันกันระเบิดได้
เฮ้ยดีมกู fast bridge ได้กู fast bridge ได้เฮ้ย
เออ ปิดเงี้ยเงี้ยเงี้ยเลยอ่ะ
บิดเหมือน <chuckles> มิจฉาชีพอะ <chuckles>
บิดเหมือนเหมือนคอมอ่ะ
มารยาทดีไงต้องเพราะนี่หรอ
โหเสียง รถยนต์เสียงเครื่องยนต์เข้าปะเนี่ยตีมันดิตีมัน
ไม่รู้เข้าอยู่แล้ว
ใครมาใครมา
ไม่รู้
เอาเอา
โอ้ยมันมันตายยัง
ตายแล้ว
เอ้าใครตกอะใครตกอะ
อันนี้กูทุบ มึงอย่าหลอดดิเฮ้ย
ใครตกเอ้ยเพื่อนตกโอ้นึกว่า
กันกันเตียงสองชั้นอยู่เนี่ย
ทีมเพื่อนๆตกสองชั้นไงก็แตกครับถ้ามันมากันตัวหนึ่งแล้วแบบเอาบล็อกอุดตัวเอง
อืม ใช่อย่างนั้นก็ไม่รอดอยู่ดีครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่กันอะไรเลยครับอืม
กันอะไรไปก็กันใจเขาไม่ให้รักมึง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันทำไมมุกมันตะกุกตะกักวะมุกมันทำไมมันมันแผ่นมันสะดุดเหรอใครใครเขาใครเขาสแครชแผ่นวะเป็นดีเจแบบกระตุกมากเลยอะดีเจคุณแปลกๆอะ
ให้รักมึง <chuckles> ไม่รู้ดิมันด้นสดอะ มันมันด้นสดอะ <chuckles> เขาเรียก อืมผมจะว่าผมด้นสดครับอืม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยสะพานใครอยู่ไหนอะ
ปุ่มเอ้ย
อ้าวไปไหนแล้วตายข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยกลับมาเฮ้ยกลับมา
ผมผมผู้ผู้พึ่งกันเตียงอยู่แล้วแม่งก็แบบวุ่นวายมาก
โอ้โหเอ็มมารอดออกไปในกล่องเหมือนเดิมครับ
โอเคครับฝากดูเตียงด้วยนะครับพอดีผมวิ่งไปทางที่มันต่อมาเฮ้ย
เอ้ย
เอาไปอัพของ
เห็นชื่อใครสักคน
ได้หกเม็ดเอาเราจะไปไงวะเนี่ยอ๋อมีบล็อกอยู่นะไข่นะข้างล่าง
ไปมาดูเตียงดิเหมือนเห็นใครหายตัวมา
ดูดิดูดิเดี๋ยว
ประมาณ
ใส่แท็บก่อนเอ่ออัพอันนี้ก่อนแล้วกันหมดแล้วว่ะงั้นเพชรเก็บไว้ในกล่องก่อนนะ
เอ้าเหลืองเหลืองตายแล้วเหลืองมันมาเล่นเราแล้วมันก็ตาย
เอ่อแต่เราไม่มีบล็อกต่อไปวะเราจะไปยังไง
<chuckles> อะไรอะ
Miner Frigate Tab Fatigue Fatigue
อ่าแท็บแท็บไอ้นี่ไงแท็บอ่าเขาเรียกอะไรวะ
แท็บไอ้ขุดช้านะขุดช้าต่อไปก็หน้ามืดตาลาย
แท็บ ถ้าหน้ามืดเนี่ยเราจะได้ buff เลยนะถ้าเอาไปนี่ดีเอ้ยเราได้
อือฮึ
emerald ครบสี่เม็ดแล้วได้ได้ half obsidian
ได้ half อ๋อโอเคพูดเพราะจังเลยครับได้
<chuckles>
half
half half ครึ่งหนึ่งอะ obsidian ครึ่งครึ่งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ได้ half อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
half ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ก็แซะแซะไปเรื่อยอ่ะ
อะไรผมไม่ได้แซะสักหน่อยก็พูดตามกระแส
อืมผมไม่ได้แซะสักหน่อยกระแสหรือกระสุน
ใครสีเขียวสีเขียวนี่สีเราไหมอ๋อใช่สีเรากำลังจะปา fireball อัดคนที่อยู่กลางใครอยู่กลางอะ
ใครปาอะไรมาวะเมื่อกี้
ไม่รู้อะ
เหมือนอะไรร่วง
อ่าสีแดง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 
อือฮึ สีดงสีแดง
อ๋อมันมี emerald อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่ หรือคุณเพิ่งรู้
นึกว่ามีฝั่งเดียวปะโถ <laughs>
เอ้ยคำพูดคุณคุณคุณนะครับ ปะโถ เอ้ยเพชรอยู่ไหนวะ อ๋อตรงอ๋อตรงนี้ ได้เจ็ดอันเจ็ดเม็ดเจ็ด
โอ้มันมาเยอะไม่เอา
ด่านนี้เหมือนมีการแก้สถาปัตยกรรมนิดหน่อยนะ อ๋อมันคล้ายกับอีกด่านหนึ่งนี่หว่า
ด้านไหนอะ
ด่านที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ไอ้ตรงเพชรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันคุ้นๆกับอีกด่านหนึ่งนะ
ช่วยหน่อยดิ
ไม่รู้
ช่วยหน่อยดิ
ช่วยอะไรอ่ะ
สีแดงมันตามมา
อัพเกาะให้แล้วเอ้าแล้วเราก็ลืมไปว่ามีขาดเพชรอีกเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมาเฮ้ยสีแดงมา
ไหน เอ้าไม่ตีละเฮ้ยไปเร็ว
เฮ้ยตีไม่ได้
เอ้าบล็อกฮัลโหลบล็อกทางผมนะครับ
เฮ้ย มันมันอยู่ในฐานอยู่ในฐานมันอยู่ในเตียง
ก็เออไงแตกโอ้จบแล้วแล้วคุณไม่ทำอะไรมันล่ะครับผมเกิดพอดีเลย
โอ้โห ทำอะไรมันโดนผมโดนมันฆ่าเนี่ย
เอ้าเอ้ย มรกตเกิดที่ฐานแล้วเอ้าซื้อไป
เออ ตายเลย
อ้าวตายเลยเหรอ แล้วมันยังอยู่ฐานอยู่ปะ
<laughs> ตายเลยดิ อยู่อยู่อยู่
มันไปยังยัง
มันกำลังไปตุยตูดมึง
อุ้ยเว้ยทำไมมันโอ้โห
<laughs> อ๋อไม่อยู่ด้วย
เกือบตาย แล้วคุณนะครับเอ้าผมเหลือคนเดียวเหรอ
ใช่เหลือคนเดียว
โอ้ย เอ้ยทรัพยากรเต็มตัวเลยของอะ
<laughs> ไอ้รีบฮิวรีบฮิว มากกูกำลังวิ่งเนี่ย <laughs> เข้ามาฐานมันวิ่งมาสี่ตัว <laughs> โอ้โห
เอ่อเอายาอันนี้ยาอะไรยา speed เหรอก็ยา invisible
แล้วแต่ครับกันเตียงเตียงมันแตกแล้วครับคุณไม่จำเป็นต้องกัน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องการเลยไม่ต้องการ
สีแดงมาครับสีแดงมาแดงมาอยู่ฐานคุณครับกำลังไปหาคุณครับอืม ฆ่ามันดิโอ้ยมันตีกลับด้วย
อุ้ย เฮ้ยทำไมมันตีโลจังวะ
<laughs> ไม่รู้ดิ
ตายยายังไม่ได้กินเลยของเต็มตัวเลยโอเคฮะสำหรับคลิปใน
เออพอโดนข้างคาว
episode นี้นะครับของผมก็
<laughs> โอ้แล้ว skin
จบกันไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยน้องวัวโอ้โหแย่งซีนอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับช่องผมนะครับบีมมี่ซีแล้วก็ช่อง
ทำไม
WhiteTiger นะครับไปละบ๊ายบาย
แป๊บหนึ่งทำไม skin พวกมึงเป็นแบบนั้นนะ
แบบไหนอะเป็นสตีฟเหรอ
แบบ ไม่ layer อ่า overlay มึงหาย <laughs>